แสงแห่งดวงตาที่สาม
โอ๊ย เฮ้ย น้ำ คุณตายแล้วเหรอ
อืม ฉันตายมา10 ปีแล้ว แต่ฉันยังไปเกิดไม่ได้นะ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของฉัน รอให้ถึงอายุขัยจริงๆของฉันก่อน
แล้ว ที่คุณมาหาผมมีอะไรเหรอ
ฉันแค่เป็นห่วงคุณน่ะ
น้ำคุณผลักผมทำไมเนี่ย
ฉันแกล้งคุณน่ะ
ถ้าช่วยชีวิตมันหนึ่งครั้ง รอยแผลบนตัวมึงก็จะขึ้นมาหนึ่งรอย
ไอ้นี่ใช่ปะที่มันมาหาเรื่องแก๊งเราอะ
งั้นคุณรอผมตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปซื้อขนมมาให้
แล้วไอ้ผู้หญิงเนี่ยแฟนมันฮะ
ครับลูกพี่
กูคิดแผนดีๆออกละ
เฮ้ย
โอ๊ย พวกแกเป็นใครอ่ะทำแบบนี้กับฉันทำไม
ถ้าพวกกูทำอะไรลงไปอ่ะจงรู้ไว้นะความผิดผัวมึง
อย่าทำฉันนะ อย่า ไม่จริงฉันต้องไม่ท้องสิ มันต้องไม่ใช่แบบนี้
ที่รักคะเดี๋ยวเขาไปทำกาแฟมาให้นะคะ
ครับ เอ้าที่รัก เสร็จหรือยังอ่ะ
ใกล้แล้วค่ะ
เฮ้ย ขอตัวก่อนนะครับ
เขาเป็นชู้ของแฟนคุณบาส
อะไรของคุณเนี่ย
อืมคุณคุยกับใครคะบาส
อ๋อ เปล่าครับ ทำไมคุณไม่ไปหาคนอื่นบ้างเนี่ย ผมไม่อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ผม
คุณไม่อยากให้ฉันอยู่ด้วยเหรอ
เออ ผมมันอัดไง คุณอยู่กับผมคุณสร้างแต่ปัญหา
ก็ได้ ลาก่อนนะบาส
แล้วกูจะร้องทำไมวะ
ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันดีเกินไปอ่ะ
เราไม่เลิกกันได้ไหมอะ
ฉันจะเลิกเพราะว่าฉันเบื่อคุณละ แล้วตอนเนี้ยฉันก็มีผัวใหม่แล้วด้วย
ใครอะ
ออกมาได้แล้วค่ะ ฟิล
ขอโทษที่ว่าเพื่อนรักแต่เมียมึงอะกูขอนะ มึงทำอย่างนี้กูได้ไงวะ
เฮ้ยเลิกผ่านได้ละไอ้ขี้แพ้เอ้ย ไปดีกว่าค่ะ
ไอ
ไม่เรียก
ซื้อดอกไม้ไหมคะพี่
ไม่เอาอะ
ซื้อหน่อยนะ
ก็บอกว่าไม่เอา น้ำ
คุณพูดถึงใครเหรอคะ
ผมน่าเชื่อคุณตั้งแต่แรกแล้วอะ ผมขอโทษนะ